ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนัก
ค่ะ
มีข่าวว่าห่าง
ห่างกับแฟนแล้ว
เรื่องนี้แล้วเหรอเนี่ย ก็ไม่นะคะก็ยังมีแบบว่าคุยคุยอยู่ค่ะใช่ไม่ได้ห่างอะไรเหมือนเดิมค่ะก็มีคุยเจอกันบ้างอะไรเหมือนเดิม
มีข่าวว่าพี่บอยแบบเข้ามาแซว
เมื่อกี้พี่บอยเล่าเหมือนกัน เพิ่งรู้จักพี่บอยเมื่อกี้ค่ะ ใช่
งงไหมคะ
งงมากที่สุด
แล้วเราสนิทกับพี่บอยมากน้อยแค่ไหน
อุ้ยไม่ได้เจอเลยค่ะเจอครั้งล่าสุดก็คือที่มาถ่ายเรื่องนี้ค่ะตอนรวมทุกคน
พี่บอยปกรณ์เนี่ยครับ จะมาสนิทกับน้องมิวเหรอครับ เดี๋ยวมีเรื่องกับผม เดี๋ยวมีเรื่อง
พี่บอยปกรณ์เนี่ยแหละค่ะ
คือพี่บอยไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรเลย
แฟนเราก็หายห่วงได้เลยเนาะ
เราจริงๆแล้วเป็นยังไงตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะค่ะก็คือคุยเรื่อยๆเหมือนเดิมไม่มีอะไร
ห่วงบ้างไหมเวลาแบบต้องเปลี่ยนพระเอกประกบคู่กับคนนั้นที่คนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องห่วงแล้วค่ะใช่
เขาได้ถามกับแฟนเราไหมว่าแบบว่าพี่บอยไม่ได้เป็นมือที่สามเลย
มีคุยกันไหมคะ
ยืนยันว่ายังไม่ได้
มิวเพิ่งรู้เมื่อเช้าเหมือนกันค่ะใช่
กลัวเขาจะคิดมากไหม
อ๋อไม่แล้วค่ะเรารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันก็คือแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าความรักของเขาก็ยัง happy อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ยังดีอยู่ค่ะ happy อยู่
แล้วทำงานเยอะอย่างนี้ไม่มีเวลาไปเจอกัน มีเวลาไปเจอกันบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะอย่างแบบว่าบางทีมัน เสร็จเร็วทำงานเสร็จเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็มีได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเข้าใจกันดีสองคน
ใช่ก็ยังดีอยู่ค่ะ